สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทีนอยู่ที่โครงการ Glory Village Pattaya ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการบ้านพูลวิลล่าขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า เจ็ดสิบสอง ไร่ และรองรับความเป็นส่วนตัวสูง เพราะเขามีบ้านเพียง หนึ่งร้อยเจ็ด หลังเท่านั้นค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ เขาก็มีบ้านทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ไซส์เริ่มต้นนะคะ ที่มีพื้นที่ใช้สอยสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเก้า ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีใหญ่ไปจนถึงไซส์ วี ไอ พี นะคะ ที่มีพื้นที่ใช้สอยสูงถึง เก้าร้อยหกสิบ ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบแปด ล้านบาทค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ เขาก็ให้พื้นที่มาเยอะมากๆ เดี๋ยววันนี้ที่จะพาไปดูค่ะว่าข้อดีของการที่เรามีพื้นที่เยอะเนี่ยมันดีอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ก่อนที่จะไปชมบ้านกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ทีนพาชมส่วนกลางกันก่อนค่ะ ไฮไลท์ของโครงการนี้นะคะ นั่นก็คือส่วนกลางเขาเนี่ยมี lake ขนาดใหญ่นะคะ ที่อยู่หน้าหมู่บ้านเลย แล้วรอบๆ lake เนี่ยก็จะเป็น track นะคะ สามารถเดินออกกำลังกายวิ่งเล่นกันได้ค่ะ ส่วนบริเวณที่ทีนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็เหมือนเป็น community area ค่ะ ที่คนในหมู่บ้านเนี่ยสามารถมาสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้หรือว่ามาพูดคุยกันตรงนี้ได้ค่ะ เรียกได้ว่าเขาให้พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยมาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะ สำหรับบ้านหลังที่ทีจะพามาชมในวันนี้นะคะ เป็นบ้านขนาดไทป์ ซี ค่ะ ซึ่งเขาตั้งอยู่บนที่ดิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวา แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอย หกร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านบาทค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมในบ้านนะคะ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยนั่นก็คือลานจอดรถขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งที่จอดรถตรงนี้นะคะ สามารถรองรับได้ถึง สาม คันเลยค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะที่มีรถ อี วี นะทางโครงการเขาก็แถมตัว อี วี Charger ให้ด้วย หนึ่ง อันค่ะ ตรงนี้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ สำหรับโซนแรกที่เข้ามาถึงบ้านหลังนี้เลยนะคะ นั่นก็คือโซน Living Area ค่ะ ซึ่งโซน Living Area ของเขามีขนาดมากพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็การใช้โทนสีการตกแต่งเนี่ยก็ดูอบอุ่นสบายตามากๆเลยค่ะ และโซนต่อไปของชั้นล่างนี้นะคะ นั่นก็คือโซนครัวค่ะ โดยที่โครงการนี้นะคะ เขาทำครัวมาให้สองแบบ นั่นก็คือครัวยุโรปที่อยู่ทางด้านนี้นะคะ ซึ่ง built-in furniture ให้ครบครัน แล้วก็มี kitchen island ให้นะคะ และต่อจากโซนครัวยุโรปก็จะเป็นโซนครัวไทยค่ะ ซึ่งให้พื้นที่มาพอสมควรเลยค่ะ แล้วตรงครัวไทยของเรานะคะ พอเปิดประตูออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นโซนรอบบ้านใช่ไหมคะ ซึ่งเขามีพื้นที่เยอะมากๆ เรายังสามารถแบ่งโซนเป็นโซนซักล้างตรงนี้ได้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เก็บของบริเวณด้านนี้ค่ะ เป็นไงคะ การมีพื้นที่เยอะเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังมีโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งนั่งได้ถึง หกถึงแปด คนเลยค่ะ และที่จะบอกว่าโต๊ะนี้นะคะ ไม่ใช่ไว้แค่รับประทานอาหาร แต่ว่ายังนั่งทำงานได้ด้วยนะคะ เพราะวิวที่มองออกไปเนี่ยสบายตามากๆเลยค่ะ ในชั้นล่างนี้นะคะ ก็มีประตูนะ สามารถเปิดออกไปที่สระว่ายน้ำได้เลยค่ะ ซึ่งสระว่ายน้ำที่ให้มาขนาดค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ ความกว้างเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะ แล้วก็ยาวอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เมตรค่ะ ซึ่งจะบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆ เหมือนเราได้ไปพักผ่อนตามโรงแรมตามรีสอร์ทเลยค่ะ สำหรับชั้นล่างนี้นะคะ เขาก็จะมีห้องนอนให้หนึ่งห้องนอนค่ะ ซึ่งเราสามารถเดินทะลุมาจากทางสระว่ายน้ำก็ได้ หรือเดินเข้ามาจากในตัวบ้านก็ได้ค่ะ ซึ่งห้องนอนตรงนี้นะคะ ก็ไซส์กำลังพอเหมาะพอดีค่ะ แล้วก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เขามีห้องนอนทั้งหมด สี่ ห้องนอนค่ะ ซึ่งจะอยู่ชั้นบนอีก สาม ห้องนอน เดี๋ยวทีนพาขึ้นไปดูค่ะ สำหรับห้องนอนห้องแรกนะคะ ที่ขึ้นมาแล้วเจอเลยนั่นก็คือห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งห้อง Master Bedroom เนี่ยนะคะ ก็มีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ โดยห้อง Master Bedroom นะคะ เขามีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเขามี Terrace ค่ะ ที่สามารถเปิดออกไปรับอากาศข้างนอกได้ ซึ่ง Terrace กว้างมาก พินจะบอกว่า location ตรงนี้อยู่ใกล้ธรรมชาติมากๆ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยสีเขียว ซึ่งห้องนอนตรงนี้นะคะ สามารถเอามานั่งพูดคุยจิบกาแฟยามเช้าเนี่ยสบายมากๆเลยค่ะ แน่นอนค่ะ ห้อง Master Bedroom ก็จะต้องมี Walk-in Closet ใช่ไหมคะ Walk-in Closet ของเขาก็ให้ขนาดมากำลังพอเหมาะพอดีไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ส่วนห้องนอน Master Bedroom เนี่ยเขามีห้องน้ำในตัวที่มีความพิเศษนั่นก็คือมีอ่างอาบน้ำอยู่ตรงนี้ เอาดีๆนะ ถ้าเราได้อาบน้ำแล้วก็มองวิวอะที่เป็นส่วนกลางที่เป็นน้ำพุอย่างเงี้ย คือบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สำหรับห้องนอนห้องถัดไปนะคะ ก็ติดกับห้อง Master Bedroom เลย ก็จะเป็น ห้องที่เล็กลงมาหน่อย แต่จะบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ก็ครบครันเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะ เขาก็ยังมี terrace เล็กๆนะ สามารถออกไปชื่นชมบรรยากาศด้านนอกได้เหมือนกันค่ะ และห้องนอนห้องสุดท้ายสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เขาก็อยู่ทางปีกซ้ายมือของบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้ทีนจะบอกว่าไม่ได้เล็กไปกว่าห้อง Master Bedroom เลยค่ะ แตกต่างกันที่ Terrace นะคะ ที่เขาอาจจะเล็กกว่านิดหน่อย จากที่ทีนชมห้องมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ทีนจะบอกว่าเขาเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ เลือกใช้โทนสีได้แบบทำให้บ้านดูน่าอยู่อบอุ่นนะคะ แล้วก็ยังส่งเสริมความ Luxury ให้บ้านตามสไตล์ Modern Luxury ด้วยค่ะ ข้อดีของการที่บ้านเรามีพื้นที่เยอะนะคะ นอกจากที่เราจะมีที่จอดรถที่กว้างรองรับรถได้ถึง สาม คันแล้ว บ้านเรายังสามารถมีสวนหย่อมเล็กๆอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ เอาจริงก็ไม่เล็กนะ ทินว่าใหญ่พอสมควรทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ หรือถ้าใครไม่ชอบนะคะ อยากจะปรับเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ของทุกคนเลยค่ะ ทัวร์บ้านกันจนครบแล้วนะคะ วันนี้พัทยา Living มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ สำหรับใครนะคะที่ติดต่อเราผ่านมาทาง ไลน์ แอด พัทยา Living นะคะ แล้วเพื่อเข้าชมโครงการนี้หรือว่าซื้อกับโครงการนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ค่ะ สามารถติดต่อเราไปได้ตามช่องทางต่างๆที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปดูบ้านพูลวิลล่าสุดหรูขนาดไหนติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย